หลุดออกจากใจ สิ่งที่จะหลุดออกจากใจเรานั้น มีอะไรที่เราให้อยากหลุดออกจากใจเราบ้าง สิ่งที่หลุดออกจากใจแล้ว ก็ทำให้ใจนั้นไม่หนักไม่เหนื่อย อะไรก็ตามที่เข้ามาในใจนั้น ถ้ามันมาติด มาค้าง มาคา มาจม มาแช่อยู่ในใจนั้น มันก็ทำให้จิตใจนั้นแปรปรวน เพราะปกติของใจนั้น ใจก็ ว่างอยู่แล้ว ปกติสงบเย็นอยู่แล้ว แต่เมื่อความทุกข์เข้ามาในใจ ทำให้ใจนั้น เป็นทุกข์ ท่านก็เลยให้เรานั้น ให้ความทุกข์หลุดออกจากใจ ความคิดหลุดออกจากใจ อารมณ์หลุดออกจากใจ ความรู้สึกหลุดออกจากใจ สิ่งที่รู้ที่เห็น ก็ให้หลุดออกจากใจ ไม่ว่าอะไร เรารู้เห็นเข้าใจอะไรแล้ว ทำให้ใจนั้น ผิดปกติ ก็ให้มันหลุดออกจากใจ ที่มันเข้ามาในใจแล้วทำให้ใจนั้น ไม่สงบ ก็ให้หลุดออกจากใจ เข้ามาแล้วมาครอบงำจิตใจ ทำให้จิตใจนั้น เล่าร้อนนะก็ให้หลุดออกจากใจ คนเราที่ใจ ไม่ค่อยปกติ เพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่หลุดออกจากใจ มันคา มันค้างอยู่ในใจ เราก็ให้หลุดออกจากใจ เพราะสิ่งที่เข้ามาในใจนั้น มันมาร้อยลัด เสียบแทง เผาลน กระทุ้ง มาให้จิตใจนั้น ตุ้มตุ้มต่ำต่ำ ทำให้ใจนั้นสูงสูงต่ำต่ำ ทำให้ใจนั้นบิดเบี้ยว ทำให้ใจนั้นเสียรูป ท่านก็เลยให้ หลุดออกจากใจครับ เมื่ออะไรหลุดออกจากใจได้บางสิ่งหลายสิ่งหรือทุกสิ่งแล้ว ใจก็จะเบาเหมือนเดิม ว่างเหมือนเดิม สงบเย็นเหมือนเดิม ปกติเหมือนเดิม ท่านก็เลยให้หลุดออกจากใจให้หมด ไม่ว่ากรรม คือความคิดคำพูดคำกระทำที่เรียกว่ามโนกรรม วจีกรรม กายกรรม ให้หลุดออกจากใจ ที่เรียกว่ากิเลส เครื่องเศร้าหมองต่างๆ ที่เป็นกิเลส อุปกิเลส สังโยชน์หมายถึงสังโยชน์ ให้หลุดออกจากใจ นะครับ วิบากนะครับ กิเลสที่เป็นความรัก เป็นความโลภ เป็นความโกรธ ความหลง ให้หลุดออกจากใจ วิบากคือความทุกข์ ความสุข ความพอใจไม่พอใจ ความยินดียินร้าย ความเพลิดเพลิน ความเบื่อ ความอยาก ความท้อแท้สิ้นหวัง ให้หลุดออกจากใจ เพราะกรรมกิเลสวิบากเมื่อหลุดออกจากใจแล้ว ก็ทำให้ใจนั้นปกติ คนที่มีใจปกติ ใจสงบอยู่ได้ เย็นนิ่งเฉยอยู่ได้นั้น เพราะว่า ไม่มีอะไรมากวนใจ ให้หลุดออกจากใจพวกนิวรณ์ต่างๆรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆพวกกามวิตกกามฉันทะ กามสัญญากามธาตุต่างๆให้หลุดออกจากใจ พยาบาทพวกวิหิงสาการเบียดเบียนต่างๆเนี่ยวิตกสัญญาธาตุที่เป็นการพยาบาทวิหิงสาการเบียดเบียนเนี่ย ให้หลุดออกจากใจ เพราะสิ่งใดที่หลุดออกจากใจได้นะครับ ก็ทำให้ใจยิ่งเบายิ่งสบายยิ่งปลอดโปร่ง เราก็ดูว่าในใจเรามีอะไรให้หลุดออกจากใจนะครับ วิธีที่ทำให้สิ่งเหล่านั้นหลุดออกจากใจ ก็คือให้มันมองเห็นว่ามันเกิดดับ นะครับมันเกิดดับมันไม่เที่ยง มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราก็ปล่อยก็คลายก็สลัดอย่าไปเอะอะลังเลสงสัยอย่ามัวไปหาเหตุหาผล อย่าไปทำอะไรกับอะไรต่อมีอะไรอยู่ นะครับให้หลุดออกไปจากใจให้มันหลุดให้มันพ้น เพราะกรรมกิเลสวิบาก ที่มันมาอยู่ในใจเนี่ยเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นยานคดีเนี่ย มันจะมาครอบงำนะครับมาครอบครอง ทำให้ใจนั้นไม่เป็นอิสระ ให้ใจนั้นไม่ปลอดโปร่งให้ใจนั้นตกเป็นทุกข์เป็นทาส เราก็ให้สิ่งเหล่านี้หลุดออกจากใจนะครับแกะเปลือกออกให้หลุดจากลูกแกะเนื้อออกให้หลุดจากแก่นแกะแก่นออกให้เหลือแต่ความว่าง ทุกสิ่งที่หลุดออกจากใจแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ความว่างคือนิพพานคือสุญญตา แต่ที่ใจไม่ว่างไม่สุญญตาไม่นิพพานเพราะว่ามันมีนรกสวรรค์อยู่ในใจ มันมีความทุกข์ มันมีความประมาทความเสื่อมอยู่ในใจ มีโทษมีทุกข์อยู่ในใจ ก็ให้สิ่งเหล่านี้ออกจากใจให้ใจมีศีล ให้ใจมีสมาธิ ให้ใจมีปัญญาคือแสงสว่างแทน ให้สิ่งที่เป็นความมืดเป็นความฟุ้งซ่าน เป็นความเล่าร้อนให้ออกไปจากใจ ก็โดยมีใจนะครับ ให้สิ่งที่ไม่ดีหลุดพ้นออกไปจากใจ ให้เป็นใจที่ว่างครับ ให้ใจเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับให้ใจสะอาดสงบสว่างบริสุทธิ์ ใจที่มันสะอาดนะครับปราศจากนิวรณ์ใจที่มันสงบปราศจากนิวรณ์ใจที่มันบริสุทธิ์จากทุจริตต่างๆ ใจที่มัน ว่างหลุดพ้น จากความเห็นผิด จากตัณหาความอยากจากทิฏฐิ จากอุปทานความยึด อวิชชาความไม่รู้เนี่ยก็ให้สิ่งเหล่านี้หลุดออกไปให้หมด ให้เหลือแต่ใจล้วนๆนะครับใจที่ว่างอยู่ใจที่สะอาดอยู่สงบบริสุทธิ์อยู่ ใจที่ไม่ลกลึงลังไปด้วยทุจริต นิวรณ์ หรือว่า มิจฉาทิฏฐิต่างๆหรือว่ามิจฉามรรคต่างๆให้หลุดออกไปจากใจ ใจ หลุดพ้นออกจากใจนะครับหลุดพ้นออกจากใจให้หมด ทุกธาตุทุกขันธ์ทุกอายตนะ ให้เหลือแต่ใจที่ว่างใจที่เบา หลุดพ้นออกจากใจนะครับก็จะมีใจที่ว่าง เมื่อใจว่างแล้วก็ไม่ทุกข์ใจไม่เสียใจไม่เศร้าใจไม่เหนื่อยใจ ไม่หนักใจไม่ลำบากใจไม่คับแค้นใจ ไม่ทุกข์ทรมานใจ เพราะสิ่งที่หลุดออกไปจากใจนั้นมันเป็นต้นเหตุแห่งความวุ่นวายในจิตใจ ต้นเหตุแห่งความทุกข์ในจิตใจคือความรักใคร่ยินดีพอใจเพลิดเพลินอาลัยอาวรณ์ ในคนรักในสิ่งที่รักในสัตว์ในสังขารในวัตถุต่างๆ ในลาภยศชื่อเสียงบริวารต่างๆถ้าเราหลุดออกจากใจได้ทุกสิ่งหลุดออกจากใจได้เนี่ย มันก็ไม่ต้องปรุงแต่งเพราะสังขารหลุดออกจากใจธรรมทั้งหลายหลุดออกจากใจใจก็ว่างจากสังขารที่มันไม่เที่ยง สังขารที่เป็นทุกข์ธรรมที่เป็นอนัตตาก็เหลือแต่ใจล้วนๆใจที่บริสุทธิ์ใจที่ว่างใจที่หลุดพ้น ใจที่เย็น นะครับ ให้หลุดพ้นออกจากใจในทุกสิ่งนะครับหลุดพ้นออกจากใจ เมื่อหลุดพ้นออกจากใจแล้วไม่มีเวรไม่มีภัยกับใคร ไม่มีปัญหากับใจตัวเอง ใจก็หมดปัญหาใจก็หมดภาระใจก็หมดกิจธุระ ใจก็จบเป็นใจก็หยุดเป็นก็เคลียร์ใจได้คลายใจได้ สงบใจได้วางใจได้ปลงใจได้ เพราะเรา ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในใจเนี่ย หลุดออกจากใจให้หมด ชำระล้างจิตใจได้หมด ใจก็บริสุทธิ์จากเครื่องเศร้าหมองนะครับให้หลุดออกจากใจ เพราะว่าสิ่งที่มาติดขัดข้องคาจมแช่อยู่ในใจนั้น มันเป็นเรื่องของความทุกข์ทั้งหมด เป็นเรื่องของ ความ ให้โทษให้ทุกข์ ทั้งหมด เราก็ให้หลุดให้พ้นออกไปจากใจ อย่าได้ยึดไว้อย่าได้หวงไว้อย่าได้เสียดายนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในใจมันใช้ไม่ได้ทั้งหมดมันเสียแล้วมันหมดอายุแล้วมันเป็นของที่ให้โทษให้ทุกข์นะครับให้ปัญหาให้เกิดเรื่อง ก็เลยสลัดสละละทิ้ง หลุดออกจากใจให้หมดนะครับ เมื่อคลายได้สลัดได้สละได้ปลงได้ปล่อยได้วางได้ นะหลุดออกจากใจได้หมด ก็เป็นวิมุตตินะครับหลุดวิมุตติว่าง นะครับว่าง ใจก็ว่าง ว่างสบาย ว่างอิสระว่างปลอดโปร่ง ไม่ต้องมีอะไรมากวนใจ นะไม่มีอะไรมา คับอกคับใจไม่มีอะไรมาข่มเหงจิตใจ ไม่มีอะไรมาประทุษร้ายจิตใจ นะครับหลุดออกจากใจให้หมดให้สิ้นนะครับก็เป็นอโหสิกันไปแล้วแล้วไปไม่ต้องค้างคาใจอะไรกันอีกทั้งคุณทั้งโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์สาระและไม่ใช่สาระ นะครับ หลุดออกจากใจให้หมดให้สิ้น ให้พ้นให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ หลุดออกจากใจนะครับหลุดออกจากใจ เมื่อหลุดออกจากใจแล้วก็ไม่มีอะไร จะถูก ยึดติดซึ่งกันและกัน ไม่มีอะไรพัวพันไม่มีอะไรเกี่ยวข้อง ไม่มีอะไรเป็นอะไร นะครับไม่ได้ไม่เสีย นะครับไม่เหนื่อยไม่เพลียไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่ต้องยินดียินร้ายไม่ต้อง ภาวะพะวงวิตกกังวล หลุดออกจากใจไปเสียได้ก็เป็นการดี ทั้งความรักความใคร่ความกำหนัดขัดเคืองความลุ่มหลงมัวเมาความยินดีพอใจเพลิดเพลินความชอบความชัง ให้สลัดสละเหลือแต่ใจที่ว่าง ถ้าถามว่ารู้สึกอย่างไรบ้าง ก็ว่างครับใจที่ทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกชำระล้างหลุดพ้นออกไปจากใจแล้วก็ว่างไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรกับอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างก็สบายดีใจก็ว่างอยู่สว่างอยู่สงบอยู่ปกติอยู่ เพราะว่าในใจนั้นไม่มีอะไรแล้วนะครับหลุดพ้นออกหมดแล้วชำระล้างแล้วคลายทิ้งสลัดทิ้ง ปลงปล่อยทิ้งหมดแล้วถอนหมดแล้วไม่เหลือไม่มีอะไรฝังอยู่ในใจก็เป็นใจที่สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส ร่าเริงนะครับ หลุดออกจากใจให้หมดให้สิ้น ทุกกามาสวะภาวาสวะและอวิชชาสวะทั้งหมดทั้งสิ้น หลุดออกจากใจ นะครับหลุดออกจากใจให้หมดให้สิ้นเป็นการชำระใจให้บริสุทธิ์ ทั้งหมดนะครับ หลุดออกจากใจ ไม่ว่าอะไรไม่ว่าที่ไหนเมื่อไรอย่างไร นะครับจะเป็น อารมณ์ก็หลุดออกจากใจเป็นความรู้สึกก็หลุดออกจากใจ เป็นความคิดก็หลุดออกจากใจจนในใจนั้นปราศจากความคิดความรู้สึกและอารมณ์เป็นใจที่ว่างเป็นใจที่สว่างสงบเย็นเป็นใจที่ปลอดโปร่งโล่งเบาสบาย เป็นใจที่ตั้งมั่นคล่องแคล่วควรแก่การงานอ่อนโยนนะครับ ท่านก็เลยให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นหลุดออกไปจากใจให้หมด ความคิดความเห็นความรู้ความเข้าใจความเชื่อความต้องการความยึดความอยากสารพัดเรื่องราวหลุดออกจากใจให้หมดให้สิ้น นะครับหลุดออกจากใจไม่เสียดายไม่อะไรทิ้งไปเพราะมันเป็นทุกข์ทั้งสิ้นมันเป็นโทษเป็นเวรเป็นภัยเป็นความยุ่งยากเดือดร้อนเป็นภาระปัญหาความกังวลทั้งหมดทั้งสิ้นก็ตัดละคลายทิ้งถอนให้หมดให้สิ้นให้หลุดพ้นออกจากใจ นะครับหลุดออกจากใจเมื่อหลุดพ้นออกจากใจได้ก็สบายนะครับสบายสบายดีนะครับหลุดพ้นออกจากใจนะครับหลุดพ้นออกจากใจนะครับไม่มีนิมิตเครื่องหมายใดๆอยู่ในใจไม่มีแสงสีเสียงอยู่ในใจ ไม่มีอะไรอะไรอยู่ในใจมีแต่ความ ว่างอยู่แล้วนิพพานอยู่แล้วนะครับ หลุดพ้นออกจากใจดีๆกันทุกท่านทุกคนนะครับ หลุดพ้น นะครับหลุดพ้น หลุดออกจากใจ นะครับหลุดออกจากใจ หลุดออกจากใจ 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 วิญญาณหลุดออกจากใจ เวทนาหลุดออกจากใจสัญญาหลุดออกจากใจสังขารหลุดออกจากใจ รูปหลุดออกจากใจ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์หลุดออกจากใจนะครับรูปต่างๆเวทนาต่างๆสัญญาต่างๆสังขารต่างๆวิญญาณต่าง หลุดออกจากใจตาหูจมูกลิ้นกายหลุดออกจากใจดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณหลุดออกจากใจ ไม่มีธาตุไม่มีขันธ์ไม่มี ไม่มีอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ในใจแล้วหลุดออกจากใจหมดทั้งสิ้นถอนหมดหลุดหมดพ้นหมดคลายหมด หลุดออกจากใจทั้งหมดทั้งสิ้น หลุดออกจากใจ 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 หลุดออกจากใจ